ที่รัก
คุณมาได้ยังไง
ผมทำธุระที่นี่นิดหน่อยพอเห็นคุณผมก็เลยเข้ามา เขามาได้ยังไงกันเนี่ย
คุณมีธุระสำคัญไม่ใช่เหรอ
ได้เจอภรรยาผมสำคัญที่สุดเรื่องอื่นเอาไว้ที่หลังเถอะ
หล่อจังเลย
ฉันขอแนะนำให้ทุกคนรู้จัก คนนี้ก็คือสามีของฉันลู่เจิ้งคนหนุ่มเรี่ยวแรงดี
ปกติคุณชมคนแบบนี้เหรอ
เมื่อกี้พวกเขาชมคุณแบบนี้
อ๋อสวัสดีครับผมลู่เจิ้งคนหนุ่มเรี่ยวแรงดี ปกติยุ่งมากเลยไม่ได้มารวมตัวกับทุกคนแล้วก็นี่ที่รักนี่เป็นครั้งแรกที่เราได้เจอกับทุกคนหลังแต่งงานกันใช่ไหม
ใช่
งั้นผมขอดื่มให้ทุกคนก่อนนะครับโอเคไหม
โอเค
มาครับ
แหม นี่หล่อกว่าที่เขาร่ำลือกันอีกนะครับเนี่ย
นี่เซิ่งหวินสามีเธอหล่อขนาดนี้เธอเองก็สวยมากลูกในอนาคตของพวกเธอจะต้องดูดีแน่ดีไม่ดีเป็นดาราได้เลยนะ
ใครจะเป็นดารากันฮะ
นี่จะว่าไปแล้วทำไมพวกเธอถึงไม่คิดจะมีลูกกันสักคนล่ะยินดีๆแบบนี้จะได้ไม่เสียเปล่า
ถ้าเซิ่งหวินคลอดตอนนี้ก็เป็นคุณแม่อายุมากนะสิคงไม่วางใจอยู่แล้ว
แหม เรื่องนี้น่ะ เป็นผมที่รู้สึกผิดต่อเซิ่งหวินมากภรรยาผมเนี่ยอยากให้ผมมีลูกอยู่ตลอดแต่ผมไม่ยอมตอนนี้พวกเราเลยยังใช้ชีวิตอยู่ใน ลูกสองคนที่มีความสุขกัน
ท่าทางอีหวนไม่เลวเลย
ใช่
อีเหวิน เป็นอะไรอ่ะ เจ็บเท้าอีกแล้วเหรอ รีบนั่งพักก่อน นั่งพักก่อนฉันจะไปอธิบายกับพวกเขา
ไม่ต้องค่ะ
เป็นขนาดนี้ยังจะขึ้นเวทีอีกเหรอ
พี่เป้ยคะ ฉันรอมานานมากกว่าจะมีวันนี้ ฉันยอมแพ้ไม่ได้ เชื่อฉันนะคะ
เอ้าเซียวเซียว นี่ทางนี้
เอาเซียวๆทางนี้มา นั่งเลย นี่ฉันชวนมาเอง
หวัดดีทุกคน
ไม่เจอตั้งนานช่วงนี้เป็นไงบ้าง
ก็ดีแหละ
ฉันแนะนำก่อนนี่โค้ชบาสทีมเราดีเซียว
หวัดดี ฉันชื่อหลี่เซียวเซียว
สวัสดีครับ ผมชื่อลู่เจิ้ง
เป็นคนที่มีภรรยาแล้ว
อ้าว หวัดดีค่ะ
ไม่ใช่ข้อมูลสำคัญไม่เห็นต้องพูดเลย
ที่จริงเราเคยเจอกันมาก่อนนะที่สถานีตำรวจ
อ๋อ ถึงว่าหน้าคุ้นๆจังอะ <laughs> เรื่องคราวก่อนเนี่ยต้องโทษเย่หานเลย
นี่ ไม่เจอกันนานแล้วสิ
ไม่เจอกันนานเลย
นี่เธอพูดกับนายอยู่นะ
พวกนายกินกันเลยฉันไปก่อน
เย่หาน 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 นายผีผลามเกินไปหรือเปล่า
และที่นายตามเธอมาไม่ผีผลามหรือไง อย่าทำแบบนี้อีกนะ
นี่
ฉันมีเรื่องอยากคุยกับคุณ ขอโทษนะ เพราะความลังเลของฉัน และความขี้ขลาดที่ไปทำร้ายคุณ ฉันขอโทษจากใจจริง ฉันไม่รู้จริงๆว่าจะยอมรับคุณยังไง ฉันต้องการเวลาและที่ว่าง ให้ตัวเองได้ใจเย็นและคิดให้ดีๆก่อน ฉันในตอนนี้ ค่อนข้าง
ลำบากใจมากใช่ไหม ถ้าทำให้คุณลำบากใจ ผมขอโทษด้วย แต่ผมทำใจไม่ได้ เพราะผมก็พยายามอย่างหนักเพื่อให้ชินกับการจากลา คุณรู้ไหมหลี่เซียวเซียว เพราะตอนนี้ผมไม่ใช่ผู้ชายวัย20ต้นๆ ผม33แล้ว ดังนั้นผมที่ยืนตรงหน้าคุณตอนนี้ คือช่วงเวลาที่ยังหนุ่มยังแน่นของช่วงชีวิต ผมคนเมื่อวานใจถึงกว่าและหนุ่มกว่าผมในวันนี้ ผมคนเมื่อวานซืนก็ไฟแรงกว่าผมคนเมื่อวาน ดังนั้นทุกอย่างที่ผมทุ่มเทให้คุณในช่วงเวลานี้ เป็นความพยายามที่ใหญ่ที่สุดของผม แต่เมื่อกี้ผมเพิ่งเข้าใจอะไรบางอย่าง ว่าที่แท้คุณสัมผัสถึงความพยายามของผมไม่ได้เลย ที่แท้ความพยายามนี้ก็ทำให้คุณรำคาญใจ ดังนั้น ผมควรจะยอมแพ้ได้แล้ว เทียบกับเมื่อวานและเมื่อวานซืน ผมในวันนี้เติบโตขึ้นมาก แม้จะยังไม่เติบโตถึงขั้นเข้าใจความรู้สึกคนอื่น แต่ถ้าควรปล่อยมือผมก็จะปล่อย คุณมาดื่มกาแฟเป็นเพื่อนผมเหรอ
คือฉันอยากมาขอโทษคุณเกี่ยวกับเรื่องเมื่อวานน่ะ
ขอโทษเหรอ
ขอโทษจริงๆนะ
เหรอ คุณมาขอโทษเรื่องอะไรล่ะ โทษทีนะ เมื่อวานมีเรื่องที่ทำให้ผมจำฝังใจเยอะเลย ไม่รู้ว่าคุณพูดถึงเรื่องไหน
เรื่องที่ฉันดื่มจนเมาแล้วก็
แล้วก็มาจูบผม ถ้าไม่ใช่เรื่องนั้นงั้นก็ เรื่องที่คุณฉวยโอกาสตอนเมาสารภาพรักผม
ทุกเรื่องที่คุณคิดว่ามันเสียมารยาท ฉันขอโทษจริงๆค่ะ
คุณจะทำอะไรนะ
หืม ไม่ได้ทำอะไรนี่ อ๋อผมแค่จะกลับห้องนะไม่ส่งคุณไปชั้นหนึ่งนะ เฮ้ย
จะทำอะไรนะปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
นี่ เธอมาแล้วก็ต้องรู้สิว่าจะเจออะไรอะฮะยังจะมาเสียเวลาอีก
ปล่อยฉันนะไอ้โรคจิตไอ้
นี่
ปล่อยฉันนะ
นี่
ปล่อยฉั
ผมพูดกับ พูดดีๆแล้วนะ
ปล่อยฉันนะ ไอ้แก่โรคจิตปล่อยฉันนะ ปล่อยฉัน
มานี่เลย
ปล่อยฉันนะ
จอย แกเป็นใครวะขอเตือนเลยนะกล้าลุกขึ้นมาก็ลองดู แจ้งความทีครับ ไม่เป็นไรแล้ว ไม่เป็นไรแล้ว
เลย
ไม่เจอกันนานเหรอ นายเพิ่งใช้เงินซื้อตัวรองบก.ของฉันไปนี่
เงินเหรอ นายคิดว่ามีแต่เงินที่ดึงคนไปได้หรือไง
แล้วใช้อะไรฉันก็ยังสงสัยเงินเดือนของพวกนายไม่มีทางเยอะกว่าเราแน่
งั้นคงเพราะทางเรามีคุณค่าที่ไม่สามารถวัดได้ด้วยเงินไง อีกอย่างนะเงินหลอกล่อได้แค่พวกไม่มีน้ำยาแล้วก็ คนขาดความมุ่งมั่น
ฉันนี่ ฉันเป็นคนเคี่ยวเข็นเขาจากบก.ตัวเล็กๆธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นรองบก.
ใช่แล้วตอนนั้นนายซื้อตัวเขาไปก็เพราะเขาเขียนบทความเป็นไม่ใช่เหรอคนที่เขียนบทความเป็นแค่รับปากเรื่องเดียวก็พอแล้วแค่เขาสร้างสรรค์งานดีๆเขียนบทความดีๆแต่นายทำไม่ได้
ฉันไม่ให้เขาทำที่ไหนเขาไม่ทำเองตั้งหาก
งั้นบางที อยู่กับนายเขาคงไม่อยากทำ ฉันไม่ได้ไปซื้อตัวเขาเขาต่างหากมาหาฉันเองไม่มีเหตุผลให้ปฏิเสธนี่ ไปนะ
นี่ ฉันยังพูดไม่จบเลย
บก คุณไม่บาดเจ็บใช่ไหม
คุณโผล่มาจากไหนเนี่ย เฮ้ย โอ้ เช็ดหน่อยนะ
บก
ฮะ
เห็นความจริงใจของฉันหรือยัง
เฮ้ย คุณบ้าหรือไง
แต่ฉันเห็นความจริงใจของคุณแล้ว
ว้าว
อืม รู้น่าดู
ปราสาทไวน์โอบิยองแค่ชื่อก็ฟังดูน่าตื่นเต้นแล้ว
สมกับเป็นเหล่าเซิงอยากครั้งหนึ่งก็ยกฐานะทีหนึ่งจากร้านชานมในตอนแรกตอนนี้เปิดปราสาทไวน์แล้ว
ไปทีละขั้นอย่างมั่นคงมุ่งมั่นไปทีละก้าว
ถึงได้บอกไงเบื้องหลังของผู้ชายที่ประสบความสำเร็จมักมีผู้หญิงที่ยินดีเสียสละ
เฮ้ยนี่พวกนายเนี่ยอย่าลืมนะตอนนี้ฉันสัมภาษณ์อยู่ที่ร้านกาแฟ
แค่มาดื่มเหล้านิดหน่อยยังต้องโกหกไม่เหนื่อยเหรอ
ฉันอยากไปทำธุระน่าเบื่อกับเมียนี่
ที่นี่ไม่เลวเลยเนอะอาทิตย์หน้ามาอีกเถอะ
อาทิตย์หน้าฉันออกไปทำงาน
อ๋อใช่ใช่ใช่
งั้นนายเลี้ยงนะ
เหล่าเซิงไม่ได้เจอกันนานเลย้
โอ ไม่เจอกันนานเลยไม่เจอกันเลยไม่เจอกันเลยใช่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 
พวกเราสี่คนเอาของขวัญมาให้
แค่มาก็พอแล้วไม่เห็นต้องลำบากเลย <laughs> เป็นยังไงบ้างปราสาทไวน์ของฉันใช้ได้เลยใช่ไหม
ก็ไม่เลวสุดยอดมากสุดยอดมาก
<laughs> ต่อไปต้องมาอุดหนุนบ่อยๆนะฮะ
แน่อยู่แล้ว
มา ฉันจะเตรียมไวน์ดีๆให้ทุกคนเองลองชิมหน่อย
โอ
ว้าว
้
<laughs> ไม่ต้องเกรงใจนะมา <laughs>
ใช้ได้เลยตัวนี้ใช่ย่อยนะ
เอาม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 า
<laughs>
ขอบใจขอบใจ
พวกนายก็รู้นี่ชีวิตฉันลุ่มๆดอนๆอายุยังไม่ถึง40ก็หย่ามา4 ครั้งแล้วทุกครั้งที่หย่าฉันน่ะเจ็บ เจ็บเหมือนมีดกรีดที่ใจแต่ว่าตอนนี้ฉันมีของพวกนี้แล้วถึงได้บอกว่ามีเสียก็มีได้มีได้ก็มีเสียใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ฟังคำพี่ไว้แล้วมีประโยชน์
ไม่หรอกไม่หรอก
เราคงเรียนรู้จากนายไม่ได้แล้ว
ฉันดื่มให้ทุกคนเลย
มามามาชนแก้วชนแก้ว คือว่า ก็คือแบบ
คืออะไร พูดมาสิ
ก็คือ ฉันกับอีเหวินเราคบกันแล้ว หวังว่าจะได้รับอนุญาตจากเธอนะ
ฉันเป็นฝ่ายชอบเจียเฉิงก่อนไม่เกี่ยวกับเขาเลยเป็นเพราะฉันเอง
ไม่เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับคุณเลย ถ้าอีเหวินทำผิดแล้วก็คงเป็นเพราะเธอเกิดมาบนโลกนี้นอกนั้นเป็นความผิดของฉัน
ว้าว นี่ฉันต้องซื้อตั๋วเข้าชมไหมพวกเธอเล่นอะไรกันอยู่สนุกจริงๆ
ฉันขอโทษจริงๆ ฉันรู้ว่า ถ้าหากเธอรู้เรื่องนี้จะต้องรู้สึกอึดอัดแน่ๆแต่ว่าฉัน
ใช่ ฉันอึดอัดสุดๆเลยล่ะ ฉันเป็นแม่ยายนายหรือไง ฉันเป็นแม่ของเธอเหรอ หรือพวกเธอคิดว่า ตอนนี้ฉันยังคิดอะไรกับเจียเฉิงอยู่
ไม่ใช่แบบนั้นหรอก
พวกเธอคบกันมันก็ดีแล้วนี่ ตอนนี้ที่ฉันกลุ้มอยู่ไม่ใช่เรื่องนี้ เฮ้เจียเฉิง นายรู้ไหม เย่หานอยู่ไหนอะ
วันนี้เขาไปทำงานต่างเมือง
ต่างเมืองเหรอ ไปกี่วัน
3 วันทำไมเหรอ
นานจังเลยอะ เขาออกเดินทางไปหรือยัง
น่าจะกำลังออกจากออฟฟิศไปขึ้นเครื่องแล้วทำไมเหรอ
อ๋อจริงสิ ที่พวกเธอคบกันฉันขออวยพรจากใจ ขอให้พวกเธอถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร แม้ว่าตอนนี้ฉันจะไม่ทันได้เตรียมของขวัญให้แต่ฉันก็ขออวยพรให้พวกเธอจริงๆ ตอนนี้ฉันมีเรื่องด่วนฉันต้องรีบไปก่อนแล้ว
พี่เสี่ยวซี่ มา ฉันไปส่งที่บ้านนะ
ขอโทษนะ
ไม่เป็นไร
ขอโทษนะเสี่ยวเจี๋ย
พี่เสี่ยวสี่ยังลบพี่เสี่ยวเจี๋ยไปจากใจไม่ได้ หรือฉันควรจะยอมแพ้ดี